Drag เองมันนอกจากเป็นอาชีพแล้วอ่ะมันเป็นอีกหลาย ๆ อย่างให้กับหลายๆคน drag มันเป็นเครื่องมือในการที่จะปลดปล่อยตัวเอง สวัสดีครับ ภัทรครับ ภัทรเลิศสุกิตติพงศา ปัจจุบันถ้าเรียกจริง ๆ แล้วทำหลายอย่างมากไม่รู้ว่าจะนิยามตัวเองว่าทำตำแหน่งอะไร แต่ถ้าที่ทำเยอะที่สุดเป็น Creative Director อยู่ที่ Yellow Channel แล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Drag Queen เราเรียนจบ art เราทำงาน art มาตลอดเพียงแต่ว่าการจับ art แต่ละอันเราก็จับในมุมที่ไม่เหมือนกัน เริ่มจากทำ production เรื่อง art ทำกราฟิกทำ media ผ่านมาทำเป็นเอเจนซี่เปิดบริษัทเอเจนซี่วิ่งมาทำคอนเทนต์ตามเทรนด์เนาะเทรนด์เป็นยังไงมันมี art อยู่ทุกที่อ่ะพอมันมาเรื่องโซเชียลเราทำคอนเทนต์ออนไลน์ พอมีเรื่อง culture เราก็มาทำ drag เล่าย้อนอย่างนี้ก่อนว่าด้วยความที่เราโตมากับ art ใช่ปะเราจะชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมาเพราะฉะนั้นงานเราจับเป็นงาน production หมดเลย แต่ที่น่าจะพอมีชื่อขึ้นมาในบ้านเราอาจจะเป็นอะไรที่ดูมีสาระน้อยกว่านั้น <laughs> คือเราทำเพจเนาะทำเพจชื่อหมึกเหลืองทำเพจเพราะเราชอบ art เนี่ยเราก็เลยวาดรูปเยอะวาดการ์ตูนเยอะก็ทำเพจขึ้นมาชื่อว่าเพจหมึกเหลืองก็มีความฟู่ฟ้าอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ว่าครั้งแรกที่เห็นไม่รู้จักคำว่า drag สมัยเรียนน่าจะ 16 ปีแน่นอนเพราะว่ารายการที่เราดูอ่ะมันมีมา 16 ปีแล้วเอาคนมาแข่งกัน แล้วก็แต่งตัวฟู่ฟ้าอะไรหมดเลย แล้วก็เฮ้ยถูกจริตดีว่ะมันคืออะไรวะอะไรเลยเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้น 10 กว่าปีที่แล้วอะทั่วโลกเองก็ไม่ได้บูมคำนี้เป็นคำที่ณย้อนไป 16 ปีที่แล้วอะอเมริกาอาจจะเป็นที่ที่มีคำนี้เรียกใช้ออสเตรเลียแคนาดาหลายที่อาจจะเรียกใช้แต่มันไม่ได้อยู่ในสื่อหลักเลย แล้วรายการนี้คือ RuPaul Drag Race อยู่ดีก็เกิดขึ้นมา คือ RuPaul ก็เป็นไอคอนอยู่แล้วที่เมืองนอกใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่เคยมีแพลตฟอร์มอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เหมือนเป็น kick off ครั้งแรกเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว บ้านเราไม่ต้องพูดถึงไม่มีใครคุยด้วย บ้านเราอ่ะคำว่า drag มันเพิ่งมาบูม7ปีไม่เกินนี้ ก่อนหน้านั้นสิ่งที่เรามีคือมี showgirl มันจะมีความหมู่มวลของการแสดงเนาะมันจะเป็นตัวนำและมีแดนเซอร์ข้างหลังมีbackup เราจะเห็นภาพ theater ใหญ่ๆที่เป็นการแสดงโชว์อันนั้นคือนางโชว์เราคุ้นเคยไอ้นั้นน่ะเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่า drag มากคือจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของ drag จริงๆก่อนที่มันจะมาเข้ามาอยู่ในรายการการเป็นรายการทีวีหรืออะไรแล้วว่า drag มันเริ่มจากการเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพความเท่าเทียมในสังคมเนาะในอเมริกามันมีเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศที่เป็นปัญหากันตั้งหลายสิบปีที่ผ่านมา drag ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการพูด hard topic หลายๆอย่างที่มันยากที่จะพูดอะเราเอาความตลกเข้าสู้เราเอา entertainment เข้าสู้ drag มันเลยเกิดขึ้น drag เป็นองค์ประกอบหลักอันหนึ่งในขบวนการเรียกร้องของ activist หลายคนในอเมริกา ในเรื่องของ gender ทั้งเรื่องของเชื้อชาติ ที่อเมริกามี ballroom culture คือคนที่เป็นคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้คำนี้แล้วคือคำว่าคนชายขอบนะคือคนที่ถูกสังคมผลักไสออกไป ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องของเชื้อชาติเรามีทั้งผู้หญิง คนท้องคนพิการคนผู้สูงอายุคนที่ไม่สังคมไม่ได้เหลียวแลในการที่จะดูแลเขา หลักๆ คือ กลุ่มผิวสีที่จะต้องลงไปอยู่ใต้ดินทำอีเวนต์ของตัวเอง คือมันมีความกดดันกดทับของสังคมเยอะมาก drag มันเลยเกิดขึ้น ที่ต้องปูย้อนอย่างนี้เพราะว่า drag มันเลยอยู่คู่กับการเรียกร้องมาตลอด ในประเทศไทยเองอะนางโชว์หรือ drag เองก็เป็นบุคลากรทำอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทย แต่ก็มักไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนหลักที่สังคมจะสนใจ นิยามคำว่า drag คืออะไร ณ จุดเริ่มต้นมันคือการที่มีคนหนึ่งคนแต่งตัวขึ้นมาเป็น character บางอย่างที่มันโดดเด่นมาแล้วก็ entertain คน เพียงแต่ว่าบ้านเราผมไม่มีคำนี้ กลุ่มคนที่ชอบอะไรแบบนี้ก็จะยึดโยงตัวเองเข้ากับ showgirl เพราะว่าเป็นที่สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว แล้วมันก็เป็นอาชีพที่พอจะคุยกับคนแล้วรู้ว่าอ๋อหนูอยากทำอะไรอ๋ออยากเป็นนางโชว์ กาลเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เราก็เริ่มเห็นความหลากหลายความแตกต่างของการโชว์มากขึ้นเฮ้ยมีบางคนโชว์โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเหมือนผู้หญิงนี่หว่า หรือขณะเดียวกันโลกของฝั่ง drag เมืองนอกเองก็เริ่มวิวัฒนาการ และคำนี้มันก็วิวัฒนาการเปลี่ยนนิยามทุกๆวันทุกๆปี วันนี้เราอาจจะพูดแบบนี้ ผ่านไปปีหน้าถ้าสัมภาษณ์ใหม่ อาจจะเป็นนิยามขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆว่า 15 ปีที่แล้วเราจะบอกว่า drag คือผู้ชายแต่งตัวให้เหมือนผู้หญิงด้วยความฟู่ฟ้าต่างๆกาลเวลาผ่านมาปุ๊บเฮ้ยมันมีบางคน ก็ไม่ได้อยากจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นผู้หญิงหลังจากที่แต่ง drag แล้ว ฉันยังคงอยากจะเป็น ผู้ชายที่ใส่วิกโดยที่ไม่มีหน้าอกนับเป็น drag ไหมเกิดการถกเถียงกัน สุดท้ายก็เป็น drag ได้นี่หว่ากาลเวลาผ่านไปปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ย drag มีสาวประเภท2ที่ผ่าแปลงเพศแล้ว แต่ฉันชอบที่จะแต่งตัวฟูฟ่ามากกว่าการเป็นผู้หญิงนะ คือ makeup ฉันคือเกินหญิงมากเลยสะโพกเกินความเป็นผู้หญิงมากเลย มีเล็บระยาวๆ ถือว่าเป็น drag ไหมเพราะคุณเป็นสาวประเภท2เป็นสาวข้ามเพศ ก็มีการถกเถียงกันอีก จนสุดท้ายอ่ะยอมรับว่านี่คือ drag เหมือนกัน ล่าสุด 3-4 ปีที่แล้วเกิดสิ่งที่เรียกว่าผู้ชายที่เขานิยามตัวเองว่าฉันเป็น straight ฉันเป็นผู้ชายที่ชอบเพศตรงข้าม แต่ชอบในการแต่ง drag ยอมรับฉันไหมว่าฉันก็คือ drag คนหนึ่งหรือผู้หญิงที่ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิงเลย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเสียตัวเองเพราะฉันเป็นผู้หญิงอยู่แล้ว แต่ฉันรักในการแต่ง drag นับฉันว่าเป็น drag ไหมตลอดเวลาที่ผ่านมา มันถูก develop ไปเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านรายการ RuPaul Drag Race ด้วยผ่านกิจกรรมต่างๆ ผ่านการรณรงค์ต่างๆด้วย จนวันนี้ drag เท่ากับ art หมายความว่าถ้าคุณรักในศิลปะ ชื่นชอบและมี skill มีทักษะในการที่จะเอาศิลปะมาใช้ตัวเราเป็นสื่อในการที่ถ่ายทอดบางอย่างออกไปเพราะศิลปะ art คือ communication เนาะศิลปะคือการสื่อสารถูกป่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเด็กวาดรูปเราร้องเพลงการแสดงการเขียนกวี หรือการทำคอนเทนต์แบบนี้คือ art หมดถูกไหมคุณรักในศิลปะเอาศิลปะทั้งหมดมาอยู่ที่ตัวคุณใช้ตัวเราเองเป็น canvas แทนผืนผ้าใบและสื่อสารออกไปนี่คือ drag แล้ว ตัดเรื่องเพศออกไป ตัดเรื่องความเหมือนผู้หญิงออกไป ตัดเรื่องว่าคุณจำเป็นที่ต้องเต้น lip sync เท่านั้นไหมออกไป ขอแค่ทุกอย่างตรงนี้คือ art จริงๆอ่ะ drag เองมันนอกจากเป็นอาชีพแล้วอ่ะมันเป็นอีกหลายๆอย่างให้กับหลายๆคน drag มันเป็นเครื่องมือในการที่จะปลดปล่อยตัวเอง drag เป็นงานอดิเรก drag มันเป็นสิ่งเยียวยาให้กับหลายๆคนให้ผ่านช่วงเวลายากลำบาก key หลักของ drag คือเป็นศาสตร์ที่ทำให้คุณเป็นตัวคุณเองได้ในทุกๆมิติ ในแบบที่คุณอาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ในชีวิตประจำวันคือความมันคือเขาบอกว่า we all born naked and the rest is drag หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราโตมาด้วยร่างกายเปลือยเปล่า ทุกเสื้อผ้าทุก makeup ทุกทรงผมที่คุณบอกว่าฉันอยากจะเป็นอะไรนั่นแหะคือ drag เพราะว่าคุณเลือกเองว่าคุณอยากจะเป็นอะไร ถ้าไม่มี skill อะไรเลย ไม่มีความกล้าแสดงออกด้วยแต่เป็น drag ได้ไหม แค่คุณบอกตัวเองว่าฉันคือ drag อยู่ในห้องนั่งเล่นของคุณหน้ากระจกว่าคุณคือ drag เราก็ยอมรับว่าคุณคือ drag drag มันคือสิ่งนี้ ตอนที่เราเริ่มรู้จัก drag อะเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เสพเราดูรายการเมืองนอก แล้วมันไม่มีคนคุยด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยากแต่ง drag ด้วยซ้ำนะเราชอบที่จะดูแล้วเหมือนเราเป็นคนชอบดูหนังอะแต่ฉันไม่ได้อยากทำหนังทำหนังไม่เป็นแสดงก็ไม่ได้ไม่ใช่ผู้กำกับแต่ชอบดูชอบวิจารณ์แล้วคือเราคือคนเสพคนหนึ่งถูกป่ะถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันมีรายการชื่อ Drag Race Thailand เกิดขึ้นเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ไม่มีสื่อไหนเลยที่ทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะเราก็บอกเฮ้ยแล้วเราจะไปคุยกับใครเรื่อง drag ไทยได้วะมันมีแต่คอนเทนต์เกี่ยวกับ drag ต่างชาติ แต่เรารู้ว่ามันมี drag bar อยู่แต่เราบางคนก็ไม่ได้เที่ยวกลางคืนอ่ะฉันไม่ได้อยากเที่ยวกลางคืนฉันไม่ดื่มเหล้าแต่ดู drag ทีต้องหลัง3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปดูเท่านั้นอะไรเงี้ยนี่มันยากจังเลยที่เราจะเอาตัวเองเข้าอยู่ใน community ถ้างั้นเราก็ทำเองก็เลยเริ่มทำ media ขึ้นมาทำสื่อขึ้นมาชื่อว่า Yellow Channel เพื่อที่จะสื่อสารว่าเฮ้ยมันมี drag ไทยอยู่จะจัดอีเวนต์เพื่อรวมคนให้มาเจอกันสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่เคยเจอ drag มาก่อนทำไงก็ได้ให้มาเจอ เราก็ต้องลองแต่งเนาะเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยจึงนับครั้งได้4 ครั้งเท่านั้นและรู้เลยว่า เหนื่อยแต่ง drag ครั้งแรกแต่งทำคอนเทนต์เพราะว่าเราบอกโอเคเราอยากให้เชิญชวนคนมาแต่งเราก็ต้องแต่งด้วยสิอะไรเงี้ยแต่ drag มันมีหลากหลายรูปแบบตอนนี้ครั้งแรกนะแต่งออกมาอยากแต่งได้แต่อยากมีความ masculine ว่ะ ติดหนวดสีขาวผมยาวในหนังจีนด้วยออกมาเป็นแบบ KFC อ่ะแต่แบบอ่ะได้แต่งหน้าครั้งแรกเหนื่อยมากแต่งหน้าแบบ2 ชั่วโมงกว่า3 ชั่วโมงนี่ครั้งแรกครั้งต่อมาเฮ้ยเราต้องมาเป็น host เราต้องแบบว่าขึ้นเวทีนั้นเราต้องแต่ง drag ซะหน่อยโหแล้วแบบความยากของการแต่ง drag อ่ะมันไม่ใช่ ระหว่างการแต่งอย่างเดียวนะ การอยู่กับมัน หลังจากนั้นน่ะ การ keep character เหงื่อออกก็ต้องจัดการกับมันวิกก็ต้องติด makeup ก็แบบห้ามเยิ้มห้ามหยาอีกอะไรเงี้ยมีเรื่องอากาศชุดอีกเป็นสิ่งที่ยากมากแล้วก็สัญญากับตัวเองเลยว่าถ้ามันยากขนาดนี้ให้คนอื่นแต่งเถอะ ให้คนที่เขาเราเลยเคารพมากๆในทุกคนที่แต่ง drag นะเรารู้สึกว่ามันไม่ง่ายการเราบอกว่าเอ้ยมีโชว์4 โมงอ่ะเขาไม่ได้มาโชว์อาบน้ำ3 โมงครึ่งแล้วมาโชว์4 โมงคงต้องแต่งหน้าแต่2 โมงเพื่อให้เสร็จและต้องมาบริหารตัวเองหน้างานอีกว่าฉันจะใส่รองเท้าตอนไหนฉันติดวิกตอนไหนอีกอ่ะ คือเอาจริงๆอะถ้าใครได้รู้จัก drag และได้ไปห้องแต่งตัวของ drag นะความรกนี่เป็น a must อยู่แล้วมันต้องรก เพราะว่ามันของมันเยอะมากวิกกี่หัวเอาวิกนี่ยังพอใช้ซ้ำได้นะเอามายีใหม่มาซักมาล้างมาซักใหม่แต่ชุดอะชุดคือเยอะมากแล้วจริงๆเรามองว่าชุดนี่เป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองมากๆนะคืออย่างที่บอกหนึ่งใส่ซ้ำเนี่ยก็เคยสาบแล้วฉันจำได้ครั้งที่แล้วเล่น Britney Spears ก็ชุดนี้ครั้งนี้ก็ชุดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไปไหนได้อะสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนทำแล้วก็พยายามทำกันอยู่คือการรีไซเคิลที่แบบรีไซเคิลจริงๆนะการแบบ deconstruct ของจริงเลยคอเซ็ตหนึ่งตัวใส่มาแบบนี้ปุ๊บโอเคเอาซ้ายเอาขวาออกมาเอาสุ่มมาใส่ใหม่ติดเพชรใหม่ทำมาเป็นชุดหนึ่งใช้2อีเวนต์ปุ๊บเอาสุ่มออกเอาสุ่มมาเปลี่ยนเป็นกระบะข้างหลังแทนคือทุกคน deconstruct ทุกวันมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมหลายๆคนถึงมองว่ากระเทยหรือ drag เก่งศิลปะเพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำมันเป็นคือทำเพื่อความอยู่รอดไม่งั้นคุณต้องซื้อชุดใหม่ไงเรามองว่าถ้าวันหนึ่งมันมี section หรือการให้ความรู้หรือพัดว่าเรื่อง skill อะเรื่องของการสร้างสรรค์ชุด การทำวิกการทำ makeup การคิดวิธีการแต่งตัวแบบใหม่ๆทฤษฎีพวกนี้หรือว่ามันเป็น skill อาชีพที่เรารู้สึกว่าอยากให้มี section ในการที่จะพูดคุยหรือว่าสอนหรือเวิร์กช็อปกับ queen นะเพราะเป็นประโยชน์กับ drag queen มากถ้าเกิดคนเหล่านี้มีทักษะในการที่จะรีไซเคิลหรือ upcycling หรือว่าทำของรอบตัวที่เขาใช้อยู่ให้มันกลับมาใช้ได้ใหม่ซ้ำๆเรื่อยๆให้มัน sustain มากขึ้นนะชีวิตเขาจะเป็นระบบระเบียบแล้วก็ง่ายขึ้นมากๆในอย่างน้อยก็ในมุมของต้นทุนละ สิ่งที่บ้านเรายังไม่มีอ่ะคือเรายังไม่มีแบรนด์ร้านค้าที่เป็นของ drag queen โดยเฉพาะแล้วทุกวันนี้เรามีร้านที่เป็นเสื้อผ้ามือสอง เรามี ร้านที่รับ เสื้อผ้ามาแล้วไปรีไซเคิลแล้วออกมาเป็นผมว่าก็คือมีแบรนด์ที่ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ของ drag ไม่มี drag เองก็มันมีความ niche มากๆเนาะของเสื้อผ้าต่างๆของ accessory ต่างๆแต่ drag ทำเองเป็นเหมือนแบบสหกรณ์ทุกๆ drag ทุกๆ community มันจะมีแบบคลังตรงกลางตรงนี้ของพี่คนนี้มึงเอาไปใช้ได้แล้วเอาไป adjust ได้แต่มันไม่มีแบรนด์ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่มาทำอะไรอย่างนี้เพราะว่านั่นคือการ Bangkok Pride เกิดขึ้นเมื่อ3ปีที่แล้วโดยที่เป็นการรวมตัวของกลุ่มนักกิจกรรมเคลื่อนไหวต่างๆเพื่อที่จะเรียกร้องให้สังคมมองเห็นว่าพวกเราอยู่ที่นี่มาเสมอไม่ใช่แค่เพศใดเพศหนึ่งไม่ใช่แค่เกย์อย่างเดียวด้วยเขา LGBTQIAN+ มันเยอะมากทุกคนควรจะรับรู้ว่านี่คือตัวตนของพวกเราที่มีอยู่โกแรกของเรานะ ทำยังไงก็ได้ให้กลุ่ม drag ได้รับการยอมรับว่าเป็นศิลปินทุ่มเทแรงกายแรงใจและเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานแต่ละครั้งมี value ที่สังคมยอมรับได้นี่คือโกหลักเลยอันแรกสองเรามองว่า drag ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวมีต้นน้ำปลายน้ำมีธุรกิจแวดล้อมเยอะแยะมากมายตั้งแต่หัวจรดเท้ามีธุรกิจการตัดเสื้อผ้าทำวิกเครื่องสำอาง Drag bar ร้านอาหารโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยว คือรอบตัว drag อะมีองค์คาพยพอีกเยอะแยะมากมายเลยที่ก่อร่างสร้างขึ้นมาให้เป็น drag หนึ่งคนได้ และเราไม่สามารถทิ้งคนเหล่านี้ได้ ดังนั้น goal เราคือการจัด festival เพื่อให้นอกจาก drag ได้มีพื้นที่ในการทำงาน และมีพื้นที่ในการแสดงออกแล้ว ธุรกิจแวดล้อมจะต้องได้ประโยชน์จากการจัด festival ครั้งนี้ด้วย สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นมากๆเลยคือ ecosystem ของ drag ที่มันครบสมบูรณ์แล้ว drag สามารถที่จะอยู่กับอาชีพอาชีพนี้ได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำลง ด้วยโอกาสที่มากขึ้น ด้วยรายรับรายได้ที่สมน้ำสมเนื้อ การทำให้เกิด drag ใหม่ๆมากขึ้นใน community ความคาดหวังของเราถ้า festival มันสำเร็จ มันจะมี ecosystem เกิดขึ้น แล้วเราจะได้เห็นวันที่ drag สามารถที่จะอยู่กับอาชีพนี้ได้อย่าง sustain คือมันต้องค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในอาชีพ ในแบบที่เขาสามารถมองข้างหน้าได้เลยว่าฉันลงทุนเท่านี้แล้วอะฉันสามารถที่จะต่อยอดอะไรกับมันได้ ไม่ใช่การแต่งไปทุกๆครั้งไปวันแล้วก็ลงเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หายไป อันนี้คือ goal จริงๆเพราะว่าถ้าเขาอยู่ไม่ได้ community ก็อยู่ไม่ได้ ถ้าเราให้แต่พื้นที่ให้แต่แสงแต่ไม่ได้สร้างความมั่นคงให้เขาอะสุดท้ายเขาก็ทำได้แป๊บเดียวเขาก็ต้องล้มหายตายจากไป แล้วก็มีแต่เด็กใหม่ๆที่ขึ้นมา แล้วเขาก็อยู่ได้ไม่นานเขาก็หายไปอีกเพราะเขารับภาระต้นทุนทั้งหมดไม่ไหว festival ทำแต่ทำให้ drag community ยั่งยืนได้ จริงๆแล้วว่าบ้านเราเองก็เป็น hub ได้นะ เรามีศิลปินในเมืองเยอะมากที่ประเทศไทยไม่ใช่แค่กรุงเทพด้วยนะอย่างที่บอกว่าหัวเมืองต่างๆพัทยาเชียงใหม่ภูเก็ตเยอะมาก แล้วการมี festival ครั้งเนี้ยมันจะเป็นการกระตุ้นให้มันเกิดไอ้ธุรกิจที่เป็น drag รวมถึง drag หน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมากแล้วเรามองว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะเป็น hub ในเรื่องของ drag culture ได้คือ drag ทุกประเทศมันมี signature ของตัวเอง นอกจากเขาจะมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเนี่ยการที่มาที่ประเทศไทยก็จะได้เจอ drag พอมันบูมพอมันแข็งแกร่งนี่แหละเป็นอีกหนึ่ง magnet ที่จะดึงให้ชาวต่างชาติมาที่นี่จากหลาย ๆ ประเทศก็จะมาที่นี่เพราะว่าเราตีว่าที่นี่มันคือ hub ที่เขาสามารถที่จะมาแล้วเฉิดฉายได้มาแล้วสามารถที่จะต่อยอดในการทำงานของเขาได้ เหมือนกับที่เราทำกับ Drag Festival ที่เราจัดขึ้น มันไม่ใช่แค่จัดขึ้นแค่เพื่อ drag ประเทศไทยอย่างเดียว เรามองว่าเออเราเป็น hub ในเอเชียได้แน่นอน ก็สำหรับเรื่อง drag culture ในประเทศไทยจริงๆอยากจะบอกว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่ามันคือ event หรือ culture ของ LGBT เนาะมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าศิลปะ ถ้าคุณรักในศิลปะรักในตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสหนึ่งช่องทางอีกหนึ่ง tools อีกหนึ่งเครื่องมือ คุณได้เรียนรู้ตัวเองมากขึ้นพัดบอกเสมอเลยว่าทุกครั้งที่พัดรู้จัก drag หนึ่งคนน่ะพัดจะลืมไปเลยว่าเขาว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเพศอะไร หรือว่าเขามีชื่อเดิมชื่ออะไร เรารู้จักเขาในฐานะที่เขาเป็นเขาณตรงนั้นอย่างเช่นว่าเรารู้จัก Naughty Naughty Girl เรารู้จักสีมาลา เรารู้จักปัญจนาฮิลจากจีราเรารู้จักเขาในฐานะตัวตนเขาเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเลือกแล้วว่าเนี่ยฉันต้องการให้สังคมเห็นฉันแบบนี้นี่คือ the best version ของเขาแล้ว เราก็เคารพเขาในตรงนั้น เพราะว่า drag มันคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดที่คุณจะเป็นได้ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการที่อยากจะเป็นตัวเองอยู่เพราะว่า drag คือคำตอบ